ค่ะเด็กๆ พบกับคุณ KruEiw อีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้นะคะคุณ KruEiw มีภาพมาให้เด็กๆดูอีกแล้ว เป็นภาพอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูภาพกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ KruEiw จะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสาธารณะ แต่เอ๊ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสวนสาธารณะเนี่ยมีอะไรบ้าง เด็กๆเห็นต้นไม้ใหญ่ไหมคะอ่ามีต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยใช่ไหมคะ มีหนองน้ำแล้วก็มีปลาด้วย แต่เอ๊ะ KruEiw ว่ายังขาดอะไรไปอีกนะ เดี๋ยวเราจะไปทำใบงานด้วยกันแล้วให้เด็กๆช่วยตกแต่งใบงานของคุณ KruEiw นะคะ ให้สวนสาธารณะน่าไปเที่ยวมากยิ่งขึ้นดีไหมคะ
ค่ะเด็กๆ และกิจกรรมของคุณ KruEiw นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เตรียมชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ และเปิดไปหน้า สิบแปด นะคะ จะมีรูปแบบแบบนี้เลย
เมื่อเด็กๆนำใบงานขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูคำสั่งกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพ และตัดมาตกแต่งภาพสวนสาธารณะให้สวยงามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วคุณ KruEiw มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ
เมื่อเด็กๆนะคะทำกิจกรรมสร้างสรรค์ของวันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เด็กๆเก็บผลงานของเด็กๆเข้าซองการบ้านให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนกันค่ะ วันนี้นะคะ KruEiw ขอฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Ha na na ba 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 ba.